ชานนท์ คนบ้าบอลสวัสดีครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคม 2566 นะครับ วันนี้อยู่ในศึกฟุตบอลถ้วยรองของยุโรปนะครับทางด้านยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับหยิบยกมา ลีกละ2คู่นะครับคู่แรกเป็นสปาร์ตาปาร์คเจอกับดิโมซาเกบครับอาแจกเจอกับลูโดโกเลตนะครับสำหรับในรายของยูฟ่ายูโรปาลีกนะส่วนคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเป็นฟิออเรนติน่าเจอกับราปิดเวียนนาแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับเจอกับฮิเบอร์เนียน นี่นะฮะก็4ตัวชนแน่สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะออกทำผลงานได้ดีนะหลังจากเมื่อวานค่อนข้างที่จะเละเทะไปนิดนึงขออภัยด้วยนะครับใครที่ยังชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับชานนท์ คนบ้าบอลเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับก่อนอื่นสรุปผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับเป็นทางด้านของ Royal Antwerp นะครับเอาชนะด้านของ AEK Athens ไปนะครับใครที่ แพ้นะครับก็ตกไปในเล่นในรอบทางด้านของยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเช่นเดียวกับโคเปเฮเกนนะครับที่เอาเสมอลาฟกูนะครับก็ ออกไปทางไหนก็เจ็บนะสำหรับคู่พวกนี้นะครับส่วน PSV กดทางด้านของเรนเจอร์ไปถึง5-1นะครับก็ เละเทะนะครับสำหรับคู่นี้เดี๋ยววันนี้ไปลุยกันใหม่เลยนะครับ ในศึกของยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับวันนี้เราคุยกัน2คู่ในศึกของคู่สปาร์ตาปาร์คเจอกับดีนาโมซาเกบซึ่งนัดแรกดีนาโมซาเกบกดมา 3-1 นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นทางด้านของ นะครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับอาแจกกดมา 4-1 เช่นเดียวกันนะสำหรับคู่แรกเละเทะไปนะครับบอลต่อค่อนข้างบอลใหญ่ค่อนข้างที่จะฟาดเรียบเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเกมในวันนี้มาดูกันในเกมแรกเลยนะครับสปาร์ตาปาร์คเจอกับดินาโมซาเกบนะครับวันนี้ นะครับโอ้โห นะครับสปาร์ตาปาร์คเนี่ยต่อดินาโมซาเกบอยู่ครึ่งลูกนะครับเป็นต่ออยู่2เท่าเกือบ2เท่านะแล้วก็สูงต่ำเปิดที่2ลูกควบไหลไปเป็น2ลูกครึ่งดังนั้นมีโอกาสจบสกอร์สูงด้วยนะครับจากราคาแฮนดิแคปที่ออกมาผมคิดว่า นะครับสปาร์ตาปาร์คก็คงต้องมีดีอะไรสักอย่างที่ต่อดินาโมซาเกบอยู่ครึ่งลูกนะฮะถึงได้เปรียบกลับมาเล่นในบ้านแต่ลีกค่อนข้างดีเป็นชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับสปาร์ตาปาร์คอยู่อันดับที่1ของลีกครับเตะไปแล้ว6เกมชนะ5เสมอ1ส่วนดินาโมซาเกบอยู่อันดับที่4ครับชนะ2เสมอ1แพ้ไป1เกมนะครับทั้งคู่เคยเจอกันอยู่3เกมครับโดยนัดล่าสุดเป็นทางด้านของดินาโมซาเกบกดไป3-1นะครับออกโดยเอาโดนออกนำก่อนแล้วก็ยิงคืน3ประตูรวดนะครับในนาทีที่44นะครับ59แล้ว61นะเป็นดิโนเปริชนะครับอีวานูเชสนี่นะฮะ ก็ขีดพละกำลังหรือว่าสถิติที่ออกมาไม่ได้เหนือกันเยอะเลยนะครับแต่ถ้าเป็นความคมเนี่ยต้องยกให้ทางด้านของดินาโมซาเกบนะในนัดล่าสุดคือโป้งเดียวหายจริงนะครับยิง17เป็นประตูถึง3ประตูก็ถือว่าคมกริบเหมือนกันนะครับ สำหรับดินาโมซาเกบ ส่วนเกมอื่นอยากจะเป็นเกมกระชับมิตรอยู่1เกมครับแล้วก็ปี 2008 นู่นเลยครับย้อนกลับไปนานพอสมควรเลยนะในศึกนะครับถ้วยใบนี้แหละนี่นะครับเป็นการผลเสมอกันทั้ง2ทีมนะ ก็เสียราคาไปเหมือนกันครับสำหรับทั้งคู่นะฮะสปาร์ต้าปรากเพิ่งเตะในลีกมา1เกมนะครับเจอกับ MFK นะครับคาวิน่าเอาชนะไปได้3-1นะครับเจ้าราคาไปด้วยก่อนหน้านี้นะครับผ่านทางด้านของ FC โคเปเกนมานะ นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแพ้มาเหมือนกัน นะครับเลยมาเตะในรอบเพย์ออฟตรงนี้นะครับดังนั้นฟอร์มโดยรวมก็ยังคงชัดเจนดีเหมือนกันครับสำหรับสปาร์ต้าปาร์คนะครับในบอลถ้วยแล้วก็บอลลีกนะส่วนดินาโมซาเกร็บก็เตะในลีกมา1เกมเหมือนกันครับเจอกับริเยกานะครับเอาชนะไปได้ 2-1 ก็เจ้าเลยราคาไปนะครับดินาโมซาเกร็บเนี่ย หล่นจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาจากทางด้านของ AEK เอเธนนะครับก็แพ้มาอยู่1เกมนะครับแล้วนัดที่2เสมอกันนะส่วนเกมนี้ได้เปรียบเยอะจริงๆครับนำไปก่อนถึง3-1นะครับในราคาครึ่งลูกแบบนี้เล่นดีทั้งคู่เลยครับทั้งเกมเหย้าแล้วก็เกมเยือนนะครับ สูงต่ำอาจจะมีเห็นกันครับสำหรับ2ลูกครึ่งทั้งคู่ยิงประตูได้ดีพอสมควรเลยนะครับสปาร์ตาปรากจะเจอกับสโลวาลิเบเรชนะครับส่วนทางด้านของดินาโมซาเกร็บจะเตะบอลในลีกกับอีก3วันนะครับZNK OCX นะครับ ก็ ถือว่าความพร้อมเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรสปาร์ตาปรากมีตัวบาดเจ็บอยู่1ตัวแค่นั้นเองนะครับส่วนทางด้านของดินาโมซาเกร็บมีตัวบาดเจ็บอยู่3ตัวนะครับเป็นนักเตะนะครับเคนเนโกะญี่ปุ่นอยู่1ตัวครับลูคัสนะครับคาวันเดเวนด้ารวมถึงลูก้าสโตโจวิชนะครับก็ ดินาโมซาเกร็บอาจจะ มีภาษีดูดีกว่านิดนึงนะครับแต่เกมนี้เนี่ยในแง่ของราคานะครับถ้ามองถึงราคาที่ผิวเผินนะครับราคาแน่นิ่งมากนะครับไม่ไหลไปไหนเลยอิงสโบเบตกันนิดนึงนะครับราคาเปิดมาครึ่งลูกเหมือนกันครับตั้งแต่วันที่25นู่นเลยนะก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับอาจจะมีหล่นลงไปกันบ้างนิดนึงนะครับแต่ว่าราคาตอนนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเหมือนกันนะครับที่ยังไม่วิ่งไปไหนดังนั้นวันนี้เกมในวันนี้ถ้าพูดถึงตามเสือเนี่ยนะครับดินาโมซาเกร็บมันดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านเป็นต่อก็มีโอกาสที่จะชนะเหมือนกันนะสำหรับในแง่ของราคานะฮะดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่าสปาร์ตาปราก ในบ้านนะน่าจะมีโอกาสคว้าชัยชนะซึ่งดินาโมซาเกร็บมันตุนมาแล้ว 1-3 เม็ดนะครับวันนี้ถ้าสปาร์ตาปรากเล่นในบ้านเนี่ยชนะ1เม็ดก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าโอกาสจบเสมอมันค่อนข้างมีสูงด้วยนะครับจ่ายถึง 3.5 เนี่ยนะฮะดังนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าสปาร์ตาปรากไม่แพ้ครับ ผมไปลุ้นกับราคาที่มันต่อดีกว่าครับดังนั้นคู่นี้ผมเหมาะฟันธงว่าน่าจะสปาร์ตาปรากน่าจะเฉือนสัก1เม็ดครับ คู่ที่2ครับอาแจกที่ค่อนข้างได้เปรียบเยอะพอสมควรครับกดมาในนัดแรกนะครับมากโขเลยถึง4เม็ดเกมนี้นะครับบอลมันต่างชั้นกันเกินนะฮะเกมนี้ก็ยังคงเปิดบ้านต่อโคตรโหดเลยนะฮะ2ลูกนะครับแต่ไหลลงนิดนึงครับลูกครึ่งครบ2นะครับ ก็มีโอกาสเยอะจริงๆสำหรับอาแจกไม่ต้องพูดมากนะฮะราคาพูเลยเป็นต่อกันเยอะนะครับสูงต่ำไปที่3ลูกครึ่งนะที่แล้วผมไปสกอร์สูงเหมือนกันนะสำหรับคู่นี้นะครับอาแจกอยู่อันดับที่9ของตารางครับในซีซั่นนี้ชนะ1เสมอ1ครับยังคงไม่แพ้ใครนะหลังจากเตะ2เกมนะฮะส่วนลูโดโกเลตนะครับเอาชนะไป4เกมจาก6เกมในลีกนะแพ้ไป2เกมก็ถือว่า สูสีกันนะครับภาพฟอร์มในลีกนะตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าเทียบเคียงชั้นชื่อชั้นแล้วอาแจกก็ยังคงอยู่เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับในเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับอาแจกเอาชนะไปได้ 4-1 เนี่ยกดตั้งแต่นาทีที่16 18 40 50นะครับ4เม็ดเนี่ยกินตั้งแต่โอ้โหท้ายครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับก็สถิติไม่ได้ดีกว่าเยอะนะครับแต่ว่าพูดถึงการจบสกอร์นะครับโอ้คูดัสนี่ต้องบอกว่ายิงจัดจ้านเลยนะครับสำหรับตัวนี้เกมวันนี้น่าจะผ่อนลงมานิดนึงเหมือนกันครับหลังจากตุนมาเยอะแล้วแล้วก็น่าจะมีการเตะในลีกกันอีกนะครับดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาใดๆสำหรับอาแจกครับในเกมนี้นะครับอาแจกได้พักมาเต็มๆเลยนะครับไม่ ได้ไปเตะรายการไหนเลยหลังจากเตะเกมในนัดล่าสุดมา 4-1 นะครับภาพรวมแล้วก็อาจจะมองว่ามันเป็นเกมกระชับมิตรนะอาจจะมองยากเหมือนกันครับแต่ว่าเกมในลีก2นัดล่าสุดก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของลูโดโกเลตไปเตะในลีกมาอีกนะครับชนะไป 5-0 นะครับคงจะอัดอั้นพอสมควร <laughs> หลังจากแพ้มา 4-1 นี่นะครับในลีกก็ลุ้นกันต่อไปนะครับภาพรวม10นัดหลังสุดชนะ5เสมอ1แพ้ไป4นะครับไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่แต่สกอร์สูงค่อนข้างที่จะมีเห็นกันตลอดเลยนะครับสำหรับทางด้านของลูโดโกเลตนะครับ2เม็ดแบบนี้อาแจกทำได้ดีครับในการเล่นในบ้าน5นัดหลังสุดกินไป5นะครับส่วนลูโดโกเลตนะครับออกไปเยือนเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลนะครับ 2-1 ก็กินราคาไปกับ2ลูกเหมือนกัน นะ ทั้งคู่จะเตะบอลในลีกนะครับอีก3วันถัดไปก็ คงเป็น อาแจกอัมสเตอร์ดัมที่ได้พักมากกว่านะแต่ว่านักเตะอาจจะมีปัญหาอยู่ 2-3 ตัวนะครับที่เป็นตัวหลักนะนี่ดังนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับกองหน้า ตัวไหนก็ยังคงเอาอยู่กันอยู่ head to head ก็ยังคงดีกว่าชัดเจนนะครับสำหรับอาแจกนะดังนั้นเกมในวันนี้ต้องมุ่งในเรื่องของราคาครับ2เม็ดอาจจะมีให้เห็นกันนะครับแต่ว่าสูงต่ำยังคงเปิด3ลูกครึ่งอ่ะ นะครับสูงต่ำยังคงเปิดที่3ลูกครึ่ง ไม่ไหลไปไหนด้วยนะครับอาจจะไหลลงกันไปบ้างนิดนึงอ่ะค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเหมือนกันครับสำหรับราคาสูงนะคู่นี้ผมมองว่าอาแจกก็ยังคงอยู่เหนือกว่าชัดเจนนะครับไปทั้งต่อและสูงก็ได้ นะครับยังคงไม่เสียหายใดๆสำหรับในเกมนี้นะครับผมมองว่าอาแจกก็ยังคงทำได้ดีนะครับแล้ววันนี้เกมมาเล่นในบ้านด้วยเป็นบอลหน้าเดียวอยู่แล้วครับสำหรับคู่นี้แต่คิดว่าจะเอาเยอะหรือไม่แค่นั้นเองนะครับสำหรับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับทั้งต่อทั้งสูงได้ครับสำหรับคู่นี้นะ แล้วก็ข้ามไปยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับวันนี้เตะโอ้โหบอลมันเยอะจริงๆนะครับผมเลือกไปทางด้านของแอสตันวิลล่าฮิเบอร์เนียนนะครับที่นัดแรกกดมา 5-0 นะแล้วก็ฟิออเรนติน่ากับราปิดเวียนครับซึ่งนัดแรกฟิออเรนติน่าแพ้มาด้วยครับเกมในวันนี้ฟิออเรนติน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของนะครับราปิดเวียนนาต่อค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับต่อ2ลูกควบนะครับก็ราคาไหลจาก2ลูกมาวันนี้นะครับฟิออเรนติน่าหวังว่าจะถล่มราปิดเวียนเลยทีเดียวนะครับฟิอออยู่อันดับที่5ของลีกครับส่วนราปิดเวียนอยู่อันดับที่4นะเตะฟิออเตะไป2เกมครับชนะ1เสมอ1ส่วนราปิดเวียนชนะ2เสมอ2แพ้ไป1นะครับจากลีกออสเตรียนั่นเองนะฟิออเรนติน่าเพิ่งเตะในลีกมาเหมือนกันครับเสมอกับเลเช่2-2นะครับ ก่อนหน้านี้ในนัดที่เจอกันเนี่ยที่แพ้ 1-0 นะครับเป็นการได้ลูกโทษนะของมาโก้กรูนะครับส่วนฟิออเรนติน่าบุกยับเลยแต่ไม่สามารถเบิกสกอร์ได้เช่นเดียวกัน นะครับส่วนราปิดเวียนก็มีการเตะในลีกมาเหมือนกันครับเอาเสมอทางด้านของ WSG วัตเช่นไปได้1-1นะครับในลีกก็ค่อนข้างที่จะมีผลงานไม่เลวร้ายก็ยังคงสตาร์ทลีกมาเนี่ยกดทางด้านของบอลถ้วยไป 7-0 นะครับ โหดจริงๆนะฮะแล้วก็มีการเตะยูฟ่า คอนเฟอเรนซ์ลีกอยู่1เกมครับนี่สุดท้ายไปชนะทางด้านของ เดเบเซนนะครับ VSC ถึง 5-0 นะครับแล้วกดในลีก 5-0 โหดจริงๆครับสำหรับการเบิกสกอร์นะ ก็ในราคาแบบนี้2เม็ดนะครับฟิออเรนติน่าก็ไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่ครับกินไป2เจ้าไป1แล้วก็เสียไป2ส่วนราปิดเวียนยังไม่เคยเป็นรองขนาดนี้เลยนะครับก็ไปลุ้นดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับเกมแรกค่อนข้างที่จะอึดอัดพอสมควรนะ ครับแล้วก็นักเตะที่มีการบาดเจ็บก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆสำหรับทั้งคู่นะครับ ก็ลองไปลุ้นกันดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็แต่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาใดๆสำหรับทางด้านของทีมเยือนนะครับเจ้าบ้านเหมือนกันนะครับดังนั้นหวดหนักแน่ฮะสำหรับเกมในวันนี้นะครับ ก็ผมมองว่าด้วยราคาที่ออกมาเนี่ย นะครับ2เม็ดไหลไป2เม็ดควบเนี่ยแต่ผมมองว่าอิตาลีนะครับบอลอิตาลีเป็นทีมที่เล่นบอลถ้วยได้ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ยังคงชัดเจนดีเหมือนกันครับสำหรับ ในลูกต่อที่มันออกมาค่อนข้างเยอะ นะครับก็หนักเลยทีเดียวนะสำหรับลูกต่อแต่ผมมองว่าเกมในวันนี้เนี่ย ราปิดเวียนน่าจะสู้ได้ดีด้วยกับการตุนมานัดแรกนะครับพยายามยันเสมออยู่แล้วแต่จะต้านความทันความแข็งแกร่งของฟิออเรนติน่าได้หรือไม่นะครับแต่ผมมองว่าด้วยราคาแบบนี้ราปิดเวียนนะครับน่าจะยันราคาอยู่ที่2เม็ดดังนั้นคู่นี้ผมมองว่าทีมเยือนก็ยังคงมีดีกันอยู่นะครับในแผงหน้าแล้วก็เกมรับนะครับทีมดังจากทางด้านของลีกออสเตรียเนี่ยยังคงต้องสู้ไหวนะครับสำหรับเกมนี้ฟันธงครับ คู่สุดท้ายนะครับแอสตันวิลล่าเจอกับทางด้านของ ฮิเบอร์เนียนนะครับนัดแรกเนี่ยกดยับเลยนะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านวิลล่าพาร์คนะครับก็ยังคงต้องลุ้นกันดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับตุนไปถึง5เม็ดแต่ก็ยังคงต่อ2ลูกควบ นะฮะก็ เด็ดขาดเหมือนกันนะครับสำหรับลูกต่อนะเยอะนะฮะก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าเกมนี้จะยิงเพิ่ม ได้สักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับสำหรับแอสตันวิลล่าก็แล้วก็อยู่ในฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในซีซั่นนี้เหมือนกันนะครับแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่ 7 ของลีกนะครับชนะ 2 แพ้ไป 1 ครับส่วนฮิเบอร์เนียนนะครับแพ้ไป 3 เกมรวดเลยสำหรับในลีกนะนัดแรกครับกดไป 5-0 นะฮะเอาตัวจริงลงไหมนะครับโหไม่มีสถิติให้เห็นกันเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันดูนะฮะเราเปิดสถิติให้ดูกันหน่อย <laughs> สำหรับเกมในวันนี้นะครับก็ถือว่า แอสตันวิลล่าเนี่ยโหดกระโดดแมวแล้วปีนี้ เสริมทีมค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะโหดจัดเลยนะครับในนัดล่าสุดนะครับดูในแง่ของ live score นะครับโอลิวัตกินครับเบิกก่อน2ประตูเลยนะครับแฮตทริกด้วยนะครับแล้วก็ไบลี่นะแล้วก็ดักลาสลุย นะครับ โอ้โหโคตรโหดนะครับ 5-0 เลยทีเดียวดังนั้นเกมนี้ต้องไปลุ้นกันต่อนะครับส่วนฮิเบอร์เนียนฟอร์มไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่ครับห่างชั้นกับแอสตันวิลล่าพอสมควรครับที่กดเบอร์ลี่มาถึง3-1ตอนนี้ฟอร์มอยู่ในช่วงที่สดใสเลยนะครับแมตตี้แคท กดไป2ประตูแรกเนี่ย โอ้โหหนักหนานะครับ ก็ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยเป็นบอลหน้าเดียวอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆสำหรับวิลล่านะครับแต่ว่าการตุนเนี่ยถึง3เม็ด5เม็ดเนี่ยมันก็เยอะเกินแล้วก็จะมีเกมถัดไปกับทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนะครับแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีการ rotation นักเตะหลายๆตำแหน่งอย่างแน่นอนสำหรับแอสตันวิลล่าแต่บอลมันห่างลีกกันเกินไปครับถึงจะเปลี่ยนตัวยังไงก็ช่างนะฮะ แมตตี้แคชเนี่ยครับอียาบี้ผมคิดว่าน่าจะสตาร์ทตัวจริงลงสักครึ่งทีมนะแล้วก็มีการ แล้วฮิเบอร์เนียนมันก็ไม่ได้ดีด้วยนะครับก็ลองไม่ลงจริงๆครับถึงต่อ2ลูกผมคิดว่า2ลูกอาจจะมียืนพื้นนะ สำหรับคู่นี้นะครับด้วยราคาอะไรด้วยนะฮะราคามันก็ยังคงแน่นิ่งอยู่ตรงนี้นะครับไหลหรือเปล่านะฮะก็ไม่ไหลไปไหนเลยนะครับค่อนข้างที่จะนิ่งพอสมควรดังนั้นในแง่ของราคาเนี่ยเป็นต่อค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วสำหรับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ไม่ไหลไปไหน2เม็ดอาจจะมีเห็นกันครับแต่ว่าจะก้าวผ่านในเรื่องของเม็ดที่3ได้หรือไม่แต่ผมคิดว่าน่าจะยิงทะลุนะบอลมันห่างชั้นกันเกินไปนะครับเหมือนกระชับมิตรด้วยดังนั้นเกมนี้จัดไปนะฮะผมมองว่า แอสตันวิลล่าก็ยังคงได้เปรียบเยอะพอสมควรนะครับจัดไปที่เจ้าบ้านฮะ4ตัวชัวร์แน่วันนี้นะครับสปาร์ต้าปรากนะครับรวมถึงอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะ แล้วก็ทางด้านของราปิดเวียนรวมถึงแอสตันวิลล่านะครับก็ต้องลุ้นกันไปนะครับตามหน้าเสือวันนี้ว่าจะออกมาฝั่งไหนหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวนะหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะครับแล้วก็วันนี้เราจะไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนนะครับหวังว่าทุกท่านทุกคนจะร่ำร่ำรวยรวยเฮงนะครับสวัสดีครับผม